ค่ะคลิปนี้ก็จะมารีวิวโทรศัพท์ค่ะ ก็จะตัดต่อเป็น2คลิปนะก็ที่ไม่ได้พูดเสียงเบาพูดเสียงดังไม่ได้ไม่ดัง ก็ ถามว่าทำไมลบคลิปหมด
หลบฝนกับพี่ ชินจังตอนหลบฝนกับพี่สาว
ก็ เมมเต็มตกนะคะก็จะมารีวิวโทรศัพท์แล้วก็คลิปนี้นะคะรีวิวโทรศัพท์เสร็จ ส่วนคลิปนี้จะเดิมคลิปเดียวกันเลยจะไม่ได้สกุช อาจได้เสียงอาจต้องขอโทษนะคะ แม่นี่นะคะโทรศัพท์แตกค่ะ เห็นไหมมันจะแตกๆ
กินข้าวทีไรอ่ะชอบหายไป20 นาทีตลอด
<laughs> คือมันแตกก็อย่าไปสนใจนะมันจะเกะกะอ่ะ
บอย
อาจได้เสียงภาษาก็ต้องขอโทษนะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์จบไปแล้วนะคะก็ แตก จบ ไม่ได้ด่าน้องน้องทำนะคะจะ รีวิวเป็นอันนี้นะคะเป็นกล่องใส่สกุชชี่แล้วนะคะก็มี2อัน ก็จะนี่เห็นไหมสกุชชี่ มี2อันน่ารัก ไหม ก็จะมารีวิวอันที่ชอบน้อยนะชอบน้อย ชอบอันดับ2จริงๆชอบมากที่สุดอันนี้แต่มันมีตำหนิเกินไป ทำไมมีตำหนิที่แบบปากขาดทำไมวะทำไมพีคไม่เป็นหรอพีคไม่ได้ไม่เป็นขาดก็ขาดชักบ่อย อันนี้ไม่เกี่ยวนะตรงนี้ที่มันขาด มันขาดอยู่แล้ว พีคชอบนี่ไหม ปนจากฟ้า พี หอมเป็นอันนี้นะคะขอบีบันที่ไม่ชอบก่อน จะมีตัวตน ตำหนินะ ตำหนิเยอะมากอันนี้มันลึกนะมันแยงอยู่ไปได้ ถ้าประมาณ มันลึกประมาณมันประมาณนี้ใช่ไหมลึก มันลึกประมาณนี้แล้วค่ะ ก็เลยแย่ไปได้ใช่ปะ ใจนะสโลว์ไม่สโลว์เท่าไหร่นะแต่มันก็สโลว์ เพื่อนเอ็มถ้าไม่รู้เนี่ย แน่นไหม แตกเลย รีวิว อันนี้คือมุมนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ชอบ มา นี่คือประตูค่ะประตูเรียก นุ่มมาก รสแชมพูอันต่อไปนะคะชอบ ไม่ชอบมากเท่าไหร่มันสโลว์มากเลยนะ มันก็ชอบเท่าๆกันอันนี้โดนน้ำหอมนะใส่น้ำหอมดูแล้วไม่ตำหนิ คือตอนนั้นพอตอนแรกนะมันอยู่ธรรมดามันพองตาพองแบบนี้แหละเสียว ขนลุกเลย เนี่ยค่ะเป็นสกุชชี่ช็อกบอลอันนี้เป็นดาบันมินิยมมิเนียม มีเนียมนะคะไม่ใช่มินเนีย มินนี่มินเนียอะไรไม่ยังไม่ถูกแต่มันไม่ชอบนะ แท็กนะคะน้องทำเองนะนี่น้องทำนะเป็นแท็ก ช็อกบอล ปะ ช็อกบอลนี่คือเสียช็อกบอลไม่รู้เขียนถูกไหมชออกช็อกบอลบอลไม่รู้ ก็ เราจะทำอะไรดูด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เล่นนะก็เราจะมารีวิวอันที่สกุชชี่ที่เราชอบก่อนนะชอบหมดเลยทั้งสองอันแต่ว่า ตอนอยู่ในถุงอ่ะไม่ค่อยชอบอันนี้ใช่ไหมตอนแรกมันชอบใช่ปะพอเราอยู่ในถุงปุ๊บเราชอบอันนี้มากกว่าแหละก็ถุงเราชอบถุงมันมากกว่ามันนุ่ม แต่อันนี้มันก็นุ่มนะสโลว์ได้ก็เขาไม่บีบเยอะนะ คืออันนี้น้องสั่งนะคะน้องข้างบ้านสั่งมาเล่น ไม่สั่งนะ เป็นสกุชชี่นะคะขอไม่บีบเยอะนะ มันจะหมดเลยนู้ว่าไม่ชอบเท่าไหร่ นุ่มมากเลยอะคือเขาไม่บีบเยอะเดี๋ยวถุงยับไม่อยากให้ถุงยับน่ารักดี เดี๋ยวเราจะไปทำแพ็กเกจนะคะช็อกบอลสโลนะเป็นแท็ก แบบนี้นะ
ฉันกลับไปไม่ได้หรอกค่ะเจ้าเวหา
ช็อก บอล ช็อกบอลนะคะเป็นช็อกบอล เห็นไหมสโลไหม
ฉันอุตส่าห์ข้ามประตูมิติมาได้แล้วอ่ะ จะให้ฉันกลับไปง่ายๆเหรอคะ ในที่สุดฉันก็หาคุณจนเจอ
โอ๊ยมันลื่นนะ
แล้วที่ข้างนอก คุณเป็นยังไงบ้างอะ ฉันจะมาช่วยคุณ
นุ่ม
ฉันต้องพาคุณออกไปจากที่นี่ให้ได้
ก็นุ่ม แต่ถุงแล้วไม่ชอบถุง ก็เราขออนุญาตแกะอันนี้ออกนะก็ถ้าอยู่นานๆมันก็ยังไม่ดี ไม่ได้
ทานอะไรหน่อยไหมคะผู้กอง
ก็นี่ถอดถุงแล้ว สต็อปไว้อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสต็อปก่อนนะ
สุดฝีมือ
ก็
เรื่องอะไรล่ะคะ
นี่นะคะ ก็แกะออกแล้ว ก็
คอยดูแลพี่โรถด้วยนะ
ให้ฉันไปด้วยสิคะเดี๋ยวสิพี่รอน มีอะไรล่ะกระป๋อง อยู่เป็นเพื่อนป๋องก่อนสินะ
ก็นุ่มนะ ของเราดีกว่าก็ใครไม่ชอบคลิกออกไปนะสโลนุ่ม ไม่หอม
ขอบคุณนะครับคุณพาที่อนุญาตให้ผมมาค้นบ้านคุณ
สโลนุ่มหอม ถูก เพื่อไทยเลย
มีเรื่องสำคัญต้องดู
นะคะนุ่มมาก
เชิญผู้กองตามสบายเลยนะคะ
เป็นเนื้อเป็นสีฟ้ามีตำหนิ
ช่วงเนี้ย
ก็ไม่แน่ใจนะว่า
มาที่รีสอร์ทบ่อยๆเลยได้ไหมคะ
ทำไมล่ะครับ
จะจับชื่อผู้โชคดีที่ได้สกุชชี่นะเพื่อนเราจะเขียนชื่อนะคะ
มันมีแต่เรื่องน่ากลัวเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ก็จะจับชื่อ
พาไม่ค่อยสบายใจ
ฉลากมาก็
ผมก็แวะมาอยู่บ่อย
เพื่อนเรานะก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็เราจะแจกนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ก็จะแจกเป็น
เดี๋ยวถ้าผู้กองเสร็จธุระแล้ว
สกุชชี่
พารบกวนช่วยล็อกประตูให้ยายรถด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราต้องซื้อค่ะสกุชชี่ที่ราคาดีๆก็เดี๋ยวต้องซื้อหาก่อนนะน่าจะไม่รู้วันไหนนะคะ ก็หาเงินก่อนก็ เก็บเงินได้ปุ๊บซื้อสกุชชี่มาเป็นรางวัลนะคะ ก็จริงๆแล้วจะซื้อเอาวันนี้นะ
ทำไมอะ หลังจากไปโดนอะไรมา
ก็ นุ่มกรุบ ก็ตั้งใจว่าจะแจกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนแจกดีไหม
หมายความว่า
นะ ก็จะเขียนชื่อนะคะ
คงจะบินไม่ได้แล้ว
จะเขียนชื่อเล่นนะใส่กระป๋อง
แล้วมันจะเป็นยังไงอะ มันจะกลับมางอกอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ อันนี้บินได้ของเราของเรา อันนี้จะไปแจกรางวัลนะคะ นี่คือกิจกรรมแจกนะ แจกรางวัลนะคะ แจกให้เพื่อนที่โรงเรียนนะ คือถ้าใครว่าทำไมไม่แจกที่นี่ด้วย ก็
ออกมาได้แล้ว
บอกว่าเราส่งพัสดุไม่เป็นนะ
เข้าใกล้ขนาดนั้น สงสัยเจ้าเวหาคนเก่า
ก็สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
จะได้ตายเพราะว่าติดโรคนางทาสแล้วล่ะ
นุ่มมากเลย วันนี้นะเดี๋ยวแจกนะ บ๊ายบาย